Fortuner สองจุดสี่ ตัว V นะคะขับ สี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้เป็น Sigma โฟร์ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะคะใครที่หาไว้ใช้งานนะ รถมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์นะคะได้เป็นตัวขับ สี่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะภายในสวยเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะคะกับราคานี้เลยพี่ๆจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับใครที่สนใจหาไว้ใช้งาน รายละเอียดโครงสร้างตัวรถบอกเลยว่าเดิมโรงงานสภาพเป๊ะเลย ใครสนใจอย่าพลาดรับชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี น้องอันอันทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีพี่ๆที่เป็นมิตรรักรถมือสองทุกท่านนะคะ วันนี้พบเจอกันอีกแล้วพี่ๆจัด Fortuner ขับ สี่ Sigma โฟร์ มาให้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว V นะ คันนี้ได้เป็นเกรดรุ่นตัว V ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ใครที่เป็นสาวก Fortune และหาไว้ใช้งานไม่ควรพลาดวันนี้จัดขับ สี่ โฟร์ ดับเบิลยู ดี มาให้นะคะฟรีดาวน์ได้พี่ๆราคาเริ่มต้นตอนนี้เริ่มต้นที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน เลยนะคะสำหรับคันนี้ ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่าที่จะฟรีดาวน์นะ แต่ว่าถ้าอยากดาวน์เพื่อให้จำนวนค่างวดลดลงได้เหมือนกันนะคะแล้วแต่พี่ๆอยากดาวน์เลยนะ เบื้องต้นเราฟรีดาวน์ให้อยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสาวกเจ็ดที่นั่งแบรนด์หลักนะคะหนูบอกเลยว่าคันนี้สุดคุ้มค่ารถมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์ค่ะคุณพี่ และตัวรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำตีลังกาไม่มีตกน้ำกลับสีกอไม้ไฟไหม้น้ำท่วมมาแน่นอน การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้รับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีเต็มๆ หนึ่งหมื่น กิโลนะคะมีใบเซอร์การันตีตรวจรถให้มากกว่า สองร้อยสิบห้า จุด และมีใบเซอร์ให้พี่ๆได้รับชมทุกท่านทุกคนนะคะใครที่สนใจเจ้าคันนี้นะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาวันนี้หนูจัดมาให้ บริษัทเราอยู่ที่ถนนมีนบุรีนะคะคุณพี่ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์สำหรับสาขาหนึ่งนะคะที่รถจอดอยู่ตอนนี้นะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะใครสนใจอยากเข้ามาดูรถตัวจริงอยากมาลองขับมาลอง test drive พี่โทรเข้ามาหาหนูได้เลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก หรือว่าจะเป็น ไลน์ เอ ยู เอ็น หนึ่ง เก้า แซด ติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถให้ เดี๋ยวช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้ตรงหน้าจอด้านล่างตรงนี้นะคะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะใครที่อยากซื้อสดจัดไฟแนนซ์นะคะมีเล่มพร้อมโอนเลยนะมีบริการวิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศไทยมีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่มองหาไปใช้งานเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดตัวรถในคลิปเต็มกันตอนนี้เลยนะคะเอามาดูคันนี้นะคะเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้สองตำแหน่งกับป้ายทะเบียนเดิมโรงงานแบบนี้นะคะสภาพตัวรถนี่สวยเลยไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น Full แอล อี ดี ไฟหน้านะคะเขาจะได้เป็นโปรเจคเตอร์เลน แอล อี ดี นะคะนี่ bi-beam แอล อี ดี ด้วยนะคะคันนี้แล้วก็มี Daytime Running Light มาให้ในตัวกระจังหน้าจะเป็นสีดำเมทัลลิกนะคะตัดกับโครเมียมแล้วก็โลโก้โตโยต้าสวยป้ายทะเบียนจากกรุงเทพมหานครมาให้แล้วนะคะภาษีพรบเราจัดเตรียมให้นะและได้ใช้งานเลยหนึ่งปีเต็มๆนะคะ พี่ๆดูเลยนะนี่ไฟหน้าเดิมหมดนะคะไม่มีร่องรอยนะ ในส่วนของแก้มข้างรอยงัดรอยง้างไม่มีนะฝากระโปรงเขาได้เป็นเดิมโรงงานนะคะคันนี้ไม่มีรอยลักยิ้มสีขาวมุกนะคะผิวพรรณเหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถเนี่ยเดิมทุกจุดนะในส่วนของแม็กอลอยนะคะเขาจะได้เป็นแม็กเดิมโรงงานนะ two-tone นะคะก็จะเป็นแม็กนะ สีเหมือนสีเดียวกันหมดแต่ว่าภายในเนี่ยมันจะรมดำมาเข้มกว่านะคะจะรมดำมาเข้มกว่า ตัวยางเนี่ยได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่นะคะยางปี สองพันยี่สิบสี่แม็กขอบสิบแปดนะ ยางดอกลึกๆแบบนี้เลยวิ่งกันอีกยาวๆโช้คอัพซุ้มล้อนะคะ สภาพเดิมสวยๆเลยนี่พี่ๆให้ดูเลยนะ สวยจริงนะคะกิ๊บล็อกกิ๊บน็อตนะหัวน็อตเดิมๆไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะนะบันไดข้างนะคะไม่มีร่องรอยแตกนะ สวยสภาพนางฟ้าคุณพี่รถมือเดียวนะคะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวข้างแก้มนะคะ สภาพสวย เส้นสายเหลี่ยมลายบอดี้กระจกคาร์ดเดิมโรงงานนะคะติดแจ้งเตือนขโมยมาให้และติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อย มือเปิดนะคะจะได้เป็นระบบ Smart Entry Keyless นะคะสองฝั่งเลยและที่สำคัญเป็นโครเมียมแท้เดิมโรงงาน ผิวพรรณนะคะบอดี้ด้านข้างตัวรถไม่มีรอยลักยิ้ม ล้านเก้าหมื่นเก้าพันค่ะคุณพี่ได้ Sigma โฟร์ขับสี่นะคะ นี่ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะคะ ภายในสวยนะนี่เบาะหนังกับไฟฟ้าคู่หน้าและตัวเบาะนี่ต้องบอกเลยว่า ตึงมากๆนะคะ ตึงเปี้ยเลยเดินได้มาสีขาวนะคอนโซลด้านหน้า Airbag มีมาให้แล้วครบนะคะ สามารถเปิดได้บนล่างแบบนี้เลยนะคะช่องเก็บสัมภาระค่อนข้างเยอะมากๆนะ สวยเดิมหัวน็อตกริบกิ๊บทุกจุดไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนง้างนี่สภาพผิวพรรณเหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตมาเดิมๆทุกจุดเลยลำโพงหัวเสาแผงประตูมีมาให้ กระจกนะคะออโต้นะสี่บานนะคะลำโพงข้ามแก้มมีมาให้ด้วยพาร์ทเดิมเลยกระจก สปอตเม็ดอาร์คสวยๆนะคะ กิ๊บล็อกหัวน็อตอยู่ครบ ไม่มีร่องรอยไฟสองเท้ามีมาให้ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตซุ้มเสาบีนะคะ เดิมทุกจุดนี่ ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนง้างการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคะมาดูในส่วนของกระดูกงูนะแน่นมากๆต้องบอกเลยว่าแทบไม่ค่อยโดนดึงเลยนะคะนี่กระดูกงูผิวพรรณเหลี่ยมสัน กระดูกงูไม่มีผิดสีผิดเพี้ยนนะคะ วง วงนะรูปทรงของตัวกระดูกงูตัวสปอตเม็ดอาร์คเนี่ยนะสวยๆเลยนะคะ ใครที่หาอยู่นะพี่ๆนะรีบมาจัดได้เลยตอนนี้ Fortuner ค่อนข้างที่จะออกไปเยอะนะคะมีเข้ามาก็ไปกันเยอะมากๆนะตัวเบาะด้านหลังเนาะมีที่พักแขนพร้อมช่องวางแก้วน้ำนะคะมีจุดในส่วนของชาร์จปลั๊กบ้านแล้วก็เป็น power outlet นะหรือว่า ยู เอส บี ให้นะคะหลังโครงหลังคาด้านบนแอร์ตอนสองมีมาให้ราคาสะอาดสะอาดนะคะ ล้านเก้าหมื่นเก้าพันถือว่าคุ้มนะได้ขับสี่นะคะได้ขับสี่ Sigma โฟร์นะได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ หัวน็อตกิฟริฟเดิมๆนะคะโครงสร้างซุ้มเสาเอตรงนี้ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนงานสภาพสวยกระจกออโต้แผงประตูสีดำนะคะไม่มีร่องรอยเลยนะล็อกเด็กมีมาให้ครบนะคะกระจกพับเดิมโรงงาน โลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะคะแม็กอลอยเดิมนะดีดมาสี่ล้อยางปีเดียวกันสี่เส้นเลยนะคะในส่วนของท้ายของเขาเนี่ยนะจะได้เซ็นเซอร์มาสี่ตำแหน่งนะคะกล้องถอยหลังเดิมโรงงาน แบบโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะคะไฟท้ายจะได้เป็นไฟ แอล อี ดี และรมดำมาให้แล้วเรียบร้อยสปอยเลอร์นะคะมีไฟเบรกมาให้ดวงที่สามแล้วก็หลังคาด้านบนได้เป็น shark fin นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นกระจกพาร์ทเดิมนะคะติดไล่ฝ้าไล่หมอกมาพร้อมกับติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อย ร่องถอยเดิมนะคะเซ็นเซอร์สี่ตำแหน่ง โลโก้ Sigma โฟร์นะคะไฟท้ายเดิมๆไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะคะ ชุดแต่งบอดี้สเกิร์ตไฟเบรกทับทิมอยู่ครบๆเลยนะในส่วนของฝากระโปรงท้ายของเขาเนี่ยนะประตูที่ห้าเขาเรียกกันเนี่ยจะเป็นไฟฟ้านะคะ นี่เปิดปิดแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะความกว้างของตัวรถเนี่ยกว้างใหญ่อยู่แล้วนะคะเบาะด้านหลังของเขาจะพับเก็บได้แบบนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระมาให้นะคะ ชุดเก็บอุปกรณ์ปุ่มชาร์จ power outlet มีมาให้นะคะนี่ สวยรางน้ำสปอตเม็ดอาร์คหัวน็อตโช้คค้ำฝากระโปรงโช้คไฟฟ้านี่สภาพเดิมๆไม่มีร่องรอยโดนงัด ไฟท้ายเดิมนะคะหัวน็อตกริบกริบเลยทุกฝั่ง เดิมหมดนะคะการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะ ใครที่เป็นสาวก Fortuner นะคะมาจัดได้มาดูรถได้ด้วยตัวเองเลยผิวพรรณเหลี่ยมสันคมนะโช้คค้ำหัวน็อตทุกจุดเดิมหมดนะแม้แต่หัวน็อตฝากระโปรงก็เดิมแบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยงัดแงะแกะเกลามาแน่นอนนะต้องบอกเลยว่าความคุ้มค่าคุ้มราคามีให้เห็นแน่นอนนะสำหรับ Fortuner ราคาไม่ตกใช้งานกันอีกยาวๆนะคะ ซีลเลอร์เดิมๆฉลากคำเตือนอยู่ครบประตูไฟฟ้านะคะ ความคุ้มค่าคุ้มราคาเนี่ยพูดถึงเนาะข้อดีของ Fortuner เนี่ยคือช่วงล่างแน่นนะคะและข้อดีของรถ Toyota นี่คือ อะไหล่หาง่ายไม่แพงศูนย์บริการทั่วประเทศ Fortuner เขาเป็นรถคู่บ้านคู่เมืองเนาะพี่ๆเพราะว่าคนไทยเราเนี่ยถ้าเป็นรถครอบครัวเนี่ยหนึ่งเลยนะรถหน่วยงานรถข้าราชการรถท่านผู้บริหารส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นรถเจ็ดที่นั่งเขานิยมใช้เป็น Fortuner กันนะคะเพราะว่า ช่วงล่างแน่นเนาะตัวรถเนี่ยมัน maintenance ง่ายและมันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอยู่คู่บ้านคู่เมืองคือมั่นใจในในส่วนของแบรนด์เนาะมั่นใจในส่วนของแบรนด์และที่สำคัญก็คือมั่นใจในช่วงล่างของตัวรถนะคะและเสถียรภาพการทรงตัวนี่คือดีและระบบ safety ค่อนข้างที่จะดีมากๆด้วยนะคะ ภายในสวยเลยนะคะฝั่งไหนก็สวยนะ แผงประตูนะหัวน็อตทุกอย่างเดิมหมดนะ ถึงรถจะแบบผ่านมาสามปีสี่ปี แต่ว่าราคาก็ไม่ตกนะพี่ๆถ้าเป็นโฉมแบรนด์นี้นะคะถ้าเป็นรุ่นนี้นะโตโยต้าปกติแล้วนะปี สิบเจ็ด สิบแปด เขายังขายขายกันอยู่ประมาณ เจ็ด ต้นๆ แปด ต้นๆ แปด กลางๆนะนี่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ราคาถือว่าหายลงมาจากป้ายแดงแล้วประมาณ สี่ห้า แสนนะคะมีให้เห็นแน่นอนนะ เบาะตึงๆเลยทั้งด้านหน้านะคะและด้านหลัง นี่ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะเป็น Engine Start Stop Parking Sensor มีมาให้ครบนะ แจ้งเตือนก่อนการชน แล้วก็เปิดฝากระโปรงท้าย เปิดฝากระโปรงด้านหน้า เปิดตรงนี้นะคะ เหลี่ยมสันคมหัวน็อตซุ้มเสา A นะคะ กิบกริปเดิมๆ ไม่มีร่องรอยนะคะ สภาพสวยสวยทุกจุดจริงๆ คันนี้แผงประตูเนี่ยมาสวยมากๆนะ ปกติรถใช้งานเยอะรถช้ำนะคะเบาะสังเกตง่ายๆ จะยับจะย่นจะแตกจะร้าวพวงมาลัยจะรอยถลอกลอกล่อน อันนี้ไม่มีร่องรอยนะ และเป็นหนังเดิมโรงงานตัวเบาะเนี่ยมีร่องรอยการใช้งานจริง แต่ไม่ช้ำเลยนะคะนี่ กระจกออโต้สี่บานนะ ไม่เลือนไม่ลางเลยสำหรับการลงสีลงยาตรงนี้เนาะที่เป็นตัวหนังสือนะคะแล้วก็ในส่วนของกระจกเขาปรับเป็นไฟฟ้านะเป็น central lock กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า สวยเหลี่ยมสันคม body หัวน็อตนะคะ กิบกริปเดิมๆนะมอกเดิมโรงงาน ผิวพรรณเหลี่ยมสันคมเดิมหมดนี่ หัวน็อตไม่มีขยับเลยสักจุด เดี๋ยวขอดึงกระดูกงูให้ดูสปอตเม็ดอาร์คทางฝั่งด้านผู้ขับกันบ้างแน่นมากๆนะพี่ๆนะ ต้องบอกเลยว่าแน่นจริงๆนะ นี่สปอตเม็ดอาร์คสวยๆ ผิวพรรณเหลี่ยมสันคมเดิมๆนะคะสำหรับ Fortuner คันนี้ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะ ปี ยี่สิบเอ็ด นะพี่ๆนะ ขับ สี่ Sigma โฟร์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ พี่ๆได้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว V แต่ว่าได้ขับ สี่ และที่สำคัญตัวรถเนี่ยไม่มีช้ำนะคะ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์นะ เดี๋ยวจะให้ดูออปชันในส่วนของหน้าจอกันนะคะเดี๋ยวขอหยิบกุญแจก่อนกุญแจอยู่ใกล้รถเกินนะคะ แบตเตอรี่ทุกอย่างปกตินะคะ เครื่องยนต์พวกสายพงสายพานเนี่ยเรามีการเช็คให้หมดนะคะ ในส่วนของ กุญแจเนาะก็จะได้เป็นแจ keyless แบบนี้นะคะ เป็นกุญแจรีโมท Smart Entry Keyless คันนี้เป็นรถหน่วยงานไมล์ค่อนข้างที่จะแก่นิดนึงนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะคะ เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมตามการใช้งาน อันนี้พี่สามารถเช็คตรวจประวัติศูนย์ได้เลย ที่จะได้ดูนะประวัติศูนย์ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลแรกนะคะ อันนี้ก็รถวิ่งปกติไม่เคยจอดซ่อมนะคะ ไม่จอดนอนไม่มีเสียนะคะพวงมาลัยได้เป็นหนังเดิมโรงงานนะ แล้วก็มีเกียร์ paddle shift มาให้นะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนี่สามารถรับโทรนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงสั่งการด้วยเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงคลิปหน้าจอได้นะคะ และตัวรถคันนี้มี Adaptive Cruise Control มาให้แล้วเรียบร้อย หนังเดิมแบบสามก้านเดิมโรงงานนะคะ แต่ใช้งานปกติทุกอย่างนะ เกียร์ออโต้นะคะ และช่องเก็บแก้วน้ำเขามีมาให้สองตำแหน่ง
มึงจะโทรมาทำไมอ่ะ
เปลี่ยนโหมดในการขับขี่ได้เป็น
ไม่ได้
Eco Mode Power Mode ได้ แล้วก็มีระบบ Traction Control
เราก็ไม่เห็นนะจักรยานเก่านะ
ล็อกล้อกันล้อสะบัดกันลื่นไถลระบบเบรก เอ บี ดี อี บี เอส มีมาให้ครบ แล้วก็ในส่วนของเบรกมือเนี่ยจะเป็นเบรกมือแบบนี้อยู่ ไม่ได้เป็นเบรกไฟฟ้านะคะ ไฟฉุกเฉินเขาอยู่ตรงนี้ ใช้งานปกติเหมือนกัน ตัวจอนะคะ จอกลางของเขาเนี่ยจะได้เป็นจอทัชสกรีนก็คือจอสัมผัสนั่นเอง พร้อมกับกระระยะถอยจอดของกล้องด้านหลังให้แบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาจะมีในพวกตัวท็อปแล้วก็ตัว Legender Top อะไรเงี้ย ที อาร์ ดี Top อย่างนี้เนาะ ตัวนี้ก็เป็น สองจุดสี่ วี นะคะ ที่เป็นขับสี่ Sigma โฟร์ เฉยๆแต่ยังไม่ได้ท็อปสุดนะคะ มาดูในส่วนของจอกลาง เขาจะรองรับในส่วนของ Android Auto Apple CarPlay ให้นะคะ Bluetooth ยู เอส บี สาม สามารถเชื่อมต่อได้ และที่สำคัญเลยวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เล่นใช้งานได้ปกติหมดนะคะคันนี้ สวยเลยนะคุณพี่เอาไปใช้งานกันได้ยาวๆนะ หนูบอกเลยว่าขับรุ่นนี้นะยังไงก็ไม่มีผิดหวังนะ พี่เดินทางกลับต่างจังหวัดจังหวัดเนี่ยนะ สองจุดสี่ เครื่องยนต์ดีเซลเนาะ สองพันสี่ร้อย ลิตร และเป็นเครื่องยนต์ดีเซลได้ได้ไปขับสี่นะหนึ่งเลยคือจะไม่เปลืองน้ำมันเท่าขับแปดเอ้ยขออภัยจะไม่เปลืองน้ำมันเท่า สองจุดแปด ที่เป็นขับสี่นะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ประหยัดกว่านะคะ แต่เครื่องยนต์ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเนาะ เวลาระยะการขับมันก็เหมือนเหมือนกันนะคะ ไม่มีใครเหยียบเกิน หนึ่งร้อยแปด แน่นอนนะ เชื่อหนูนะคะ ในส่วนของตัวแอร์เขาจะเป็นแอร์ออโต้แบบดิจิตอลนะ อันนี้ก็จะมีในส่วนของ ดี เอ ซี หรือว่าเสถียรภาพการทรงตัวนะ การลดแรงนะคะ เวลาเราลงทางลาดชัน อันนี้มีมาให้ เพราะว่าเขาเป็นขับสี่ ก็จะสามารถเปลี่ยนโหมดในการขับสี่ ขับสองได้นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ เอช สอง เอช สี่ แล้วก็มี แอล สี่ เนาะ ขึ้นเขาลงเขาอะไรเงี้ย สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ มีจุดชาร์จ ยู เอส บี มาให้ แล้วก็ power outlet ให้ด้วยนะคะ แอร์บง แอร์แบ็ก มีมาให้ครบแล้ว แล้วก็กระจกตัดแสงด้านหน้าได้เป็นออโต้นะคะ ไฟเก๋งเป็นไส้ แอล อี ดี นะคะ สีขาว ที่เก็บแว่นตานะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระจกนะคะ แต่กระจกเนี่ยมีที่บังแดดมาให้นะอ่ะที่บังแดดมีกระจกมาให้นะคะ ขออภัยนะคะพี่ๆ สวยนะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ที่พักแขนพร้อมช่องเก็บสัมภาระนะ ก่อนปล่อยนะคะ เรามีการล้าง maintenance เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่อง ดูแลระบบช่วงล่างให้ทุกอย่างตรวจเช็ครถให้ก่อนส่งมอบแน่นอน พี่ๆไม่ต้องห่วงนะคะ มีใบเซอร์การันตีให้ดูทุกจุดนะ ใครที่เป็นสาวกฟอร์จูนและหาไว้ใช้งานนะคะ ไม่รู้จะไปซื้อรถที่ไหนดี กลัวโดนย้อมแมวจังเลยนะคะ มาซื้อที่หนูได้นะ หายห่วงเรื่องพวกนั้นได้เลย มีประวัติตรวจรถให้ดู มีใบเซอร์การันตี โครงสร้างตัวรถมากกว่า สองร้อยสิบห้า จุด มีลงในสัญญาซื้อขายให้เลยนะ ถ้ารถมีพลิกคว่ำชนหนักตกน้ำ กลับสีกอไม้ไฟไหม้น้ำท่วม นำมาคืนเราได้เลย คืนเงินให้เต็มจำนวนนะคะ เดี๋ยวใครที่สนใจช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้ด้านล่างโทรเข้ามาได้ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับตัวห้องเครื่องยนต์เขาก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลบล็อกเดิมโรงงานนะคะนี่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ร้อย ลิตรนะคะ ในส่วนของแท่นเครื่องฝาครอบเครื่องนะหัวน็อตต่างๆเนี่ยไม่มีร่องรอยขยับโดนงัดโดนแงะมาแน่นอนนะคะ ในส่วนของเหลวแบตเตอรี่เนาะแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อเดือนแปดปีหกแปดนะคะเราดูแลให้หมดนะพี่พี่กิ๊บล็อกกิ๊บน็อตหัวน็อตคานด้านหน้ารูกลมไฟหน้าไทโคอิโตะเดิมนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะแผ่นเพจนี่ให้พี่ๆดู เลขเครื่องเลขถังตรงเอาสำเนามาตรวจสอบได้และดูได้เลยว่าปีผลิตเขาจดชัดเจนนะคะปีจดเนี่ยตรงรุ่นนะ กระโหลกซุ้มล้อนะคะนี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะแต่ว่าตัวรถเนี่ยเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้รับรองสวยแน่นอนพวกในส่วนของหม้อน้ำ coolant กรองอากาศพัดลมไอน้ำใดๆก็ตามเราดูแลให้หมดนะพี่ๆนะปั๊ม เอ บี เอส สวยๆแบบนี้เลยไม่มีร่องรอยแตกหักขาดงอนะคะสภาพกริบทุกจุดมาลองขับมาลอง test drive กันได้พี่มาลองด้วยตัวตัวเองพี่จะรู้นะคะหัวน็อตกิ๊บๆเลยนะไฟหน้าไทโคอิโตะเดิมถ้าใครที่อยู่ละแวกใกล้เคียงมีนบุรีเข้ามา test drive ด้วยตัวเองเลยถูกใจว่ากันไม่ถูกใจว่ากันได้นะคะพี่ๆปั๊มเดิมโตโยต้าสวยๆแบบนี้แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ บางๆเดิมๆนะคะสปอตเมทอาร์ทุกอย่างอยู่ครบนะฟิลเลอร์นิ่มๆนะคะของเดิมจากโรงงานแน่นอนนะฝากไว้ด้วยนะคะพี่ๆสำหรับใครที่เป็นสาวก Fortuner นะและได้ขับสี่เจ้าคันนี้ไปใช้งานปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน กิโลและเป็นรถมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์ท่านใดที่สนใจนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะทักมาสอบถามรายละเอียดตัวรถได้ซื้อสดจัดไฟแนนซ์มีเล่มพร้อมโอนมีลงในสัญญาซื้อขายให้รับประกันช่วงล่างรับประกันชนหนักพลิกคว่ำให้นะคะใครสนใจทักมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องอนันต์ขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อนถ้ามีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะพี่ๆลาไปแล้วสวัสดีค่ะ